แล้ว มีหมดให้หมด เลยต้องโสดนำแหว
เป็นพนักงาน ประจำเหมือนเดิมนะครับผมเป็นพนักงานประจำเหมือนเดิมนะครับอายุก็มากแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะดาวมาสิบดวงนะครับแล้วก็เพื่อนอันนะครับผม เดทเดโชนะครับผม ให้มาอีกสิบกระบังนะครับผมแถวบ้านบ้านเอื้ออาทรแถวทับยาวนะครับอ่าเป็นสถานที่ไลฟ์สดนะครับผมก็ สวัสดีพี่สาวคนสวยนะครับผมสวัสดีพี่สาว พี่สุชาดาประยงหอมด้วยนะครับจากพี่ปริกานะครับผม วันนี้ก็
ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ
ติดต่อสอบถาม เรื่องพวก ราคาราคานะครับผม ตกหนักจ้านะครับอ๋อตกหนัก ขอให้ปังๆนะครับนะครับ นะคะนะครับจาก น้องออนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับใครที่คิดว่าไปทำการเกษตรแล้วจะ มี เอ่อมันสบายใจนะครับก็ไปทำได้นะครับแต่ข้างบ้านถ้าเป็นแอลพี่ขอให้จบไวๆนะสาธุนะ ขอบคุณมากๆครับผม ถ้าจบแล้วเดี๋ยวจะมาเต้นให้ดูนะครับผม <laughs> เต้นให้ดูบอกว่ามัดก็ เป็นกำลังใจให้สู้ๆแล้วกันนะครับผม แวะมาทักทายจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีขอบคุณมากๆนะครับพี่กุ้งมะลินะครับผมที่เข้าบอกเขาว่าแบบนี้เออถ้าเขาชอบแบบนี้แต่ว่ามันมันไม่ดีมันไม่เหมาะสมเราก็สามารถแย้งเขาได้เหมือนกันนะครับผมนี่ก็คือการเป็นช่างที่ดีนะครับผมคือคือการสิบคนนี่ก็เงินเดือนก็ ระดับหลักหมื่นอยู่แล้วใช่ไหมครับถึงแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม หมื่นอัพอยู่แล้วนะครับ
อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
ก็ตอนนี้ก็ ก็ถือว่ามันก็ยังไม่ไม่เร็วขนาดนั้นอีกนานอยู่เหมือนกันนะครับแต่ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ ในเพิ่งเป็นช่างนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นผู้รับเหมานะครับเป็นช่างแบบเป็นรับจ็อบอย่างเงี้ย <laughs> ไปรับจ็อบทำต่อเติมอะไรนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาส่งกำลังใจให้นะครับวันนี้ทาง ระบบนะครับส่ง เพื่อนใหม่ๆมาให้เยอะขึ้นเหรอ ผมขึ้นได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับยี่สิบแปดนาทีแล้วก็มาคุยกับพี่ คุยกับครับผม ชื่ออันนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณอันมากๆขอบคุณคุณอันด้วยนะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผม ไว้ให้แล้วก็มีพี่ บ่าวในครับผมบ่าวในครับ เท่ากันค่านะครับเป็นเพื่อนกันนะครับนี่ก็เพื่อน
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ก็เรียกตามหน้าตานะหน้าตาแล้วกันเนาะ หน้าตาเด็กผมก็เรียกเรียกน้อง ว่าแบบไหนดีนะครับผม แล้วก็สามารถติดต่อพี่เขาได้นะครับว่า เองครับทำยังไงจะให้ผู้คนเข้ามาชมคลิปเราให้จบแล้วก็ดูสามารถดูโฆษณาของเราได้นะครับผมสู้ๆไปด้วยการจ้านะใกล้และที่เดิมนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผมทุกๆท่านนะครับผมบ๊ายบายก็ตอนนี้ก็ ก็ถือว่ามันก็ยังไม่ไม่เร็วขนาดนั้นอีกนานอยู่เหมือนกันนะครับแต่ ต้องการให้พี่เขาไปทำที่ไหนนะครับผมพี่เขายินดีที่จะไปทำถ้าไม่ไกลจากพื้นที่ทำงานของพี่เขานะครับพี่เขาก็รับปรึกษานะครับเกี่ยวกับประตูนะครับยังยังดูอยู่นะครับ เขาก็ไม่สนใจไม่ติดไม่ติดตามเรานะครับ สวัสดีน้องชายสวัสดีครับ
ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เป็นเพื่อนกันเพื่อน
ครับหล่อมากนะครับขอบคุณครับผมเฮียนะครับเฮียบูลนะครับขอบคุณเฮียบูลมากๆนะครับผมอุตส่าห์มาชมน้องชายนะ เข้ามาไม่ทันน้องเล่นกีตาร์นะครับว่าเราก็อยากคือเราอยากจะผันตัวออกมาเป็นทำธุรกิจของตัวเองบ้างหรือว่าอยากกลับไปอยู่บ้านอยากทำอะไรที่มันไม่ไม่
จาก ถ้าเขาว่าพ่อแม่ ใคร อยู่ตรงนี้ ขอเพียงดีสักคำว่าคิดถึงกัน
ไปได้เองครับตอนนั้นผมก็ขึ้นมาประมาณสิบนาทีนะครับสิบนาทีเพื่อนไม่เข้าเลยนะครับรีบลงใหญ่เลยนะครับผมพี่กุ้งพี่กุ้งมีคนงานสิบคนนี่คือ เพราะว่าเป็นถ้าเป็นถึงช่างแล้วนะครับที่มีความสุขนะคะนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ ขอให้พี่มีความสุขมากๆเหมือนกันนะครับผมขอบ
บ้านไถ่ถอนตัวเอง ถึงใครๆรังเกียจ
แล้วพี่ขอให้จบไวๆนะสาธุนะ ขอบคุณมากๆครับผม ถ้าจบแล้วเดี๋ยวจะมาเต้นให้ดูนะครับผม <laughs> เต้นให้ดูบอกว่าคือคุณที่ส่งดาวแล้วก็ ส่งกำลังใจให้ผู้บ่าวบ้านนานะครับได้มีกำลังสู้ต่อนะครับใน ถึงไหนแล้วเนาะนะครับน่าน่าจะผมว่าน่าจะผ่านแล้วนะ ส่วนมากคนสวยๆจะผ่านเร็วนะครับ สิบดวงด้วยนะครับ <laughs> เพื่อนอันนะครับชื่ออันนะครับผม ปณิการชัยพงศ์สวัสดีเพื่อนสาวนะครับผมอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดีนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้หนึ่งกำลังใจนะครับผม สำหรับพี่น้องชาวภาคเหนือครับผม เพื่อนอันบอกสุดยอดค่ะขอบคุณมากๆนะครับกอดเพื่อนเพื่อนปาริกานะครับผมจากเพื่อนกิ๊กสาวน้อยขนมเปี๊ยะนะครับผม
แม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคน อื่นเขา
กิ๊กอยู่ไหนอ่ะนะครับกิ๊กมาแล้วนะครับเมียมาแล้วมาคุยอยู่ตั้งนานนะครับอยู่ด้วยกันตั้งนานนะครับแล้วก็ไปแล้วนะครับมาทั้งสองคันนะครับมา คุณอันก็ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านด้วยนะครับผม อันนี้มาห้องวาวนาก็เหมือนพี่เหมือนไว้ให้แล้วก็มีพี่ บ่าวในครับผมบ่าวในครับ เท่ากันค่านะครับเป็นเพื่อนกันนะครับนี่ก็เพื่อน ว่าแบบไหนดีนะครับผม แล้วก็สามารถติดต่อพี่เขาได้นะครับว่า ครับผมพี่ปาริกาชัยพงศ์นะครับผมโอ้ยนานๆมาหาน้องทีนะครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับพี่ หายนาเองไม่เห็นนะครับไม่เห็นคลิปของตัวเองนะครับไม่เห็นโฆษณาในคลิปเรียวของตัวเองนะครับแต่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ บอกไม่โฆษณา ถึงแม้ว่าเราจะผ่านโฆษณาผ่านการตั้งค่านะครับแต่เราก็ยังต้องไลฟ์สด เดทเดโช
บ้านไถ่ถอนตัวเอง ถึงใครๆรังเกียจ
ผ่านก็คือผ่านการตั้งค่านะครับไม่ใช่ผ่านโฆษณา stream นะครับผ่านผ่านก็คือได้ตั้งค่านะสองสัปดาห์นะครับว่าเราก็มาลุ้นดูนะครับว่าอีกสองสัปดาห์เราจะ เราจะมีมี จะได้ตั้งค่า นะครับผม อยู่ทางไหนเนาะพี่กุ้งอยู่ทางไหนเนาะ ฝนถึงตกแรงขนาดนั้นนะครับ
เธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้า
เขาก็ไม่สนใจไม่ติดไม่ติดตามเรานะครับ